เรามาอยู่กับที่เดิมครับ
ถ่ายแล้ว กีตาร์ได้ถูก
ได้ทูนะครับขับรถเข้ามาได้เลยนะชนเข้ามาในร้านได้เลย
อยู่ชั้น3อยู่ชั้น3
เพราะว่าที่นี่ คนเฝ้าร้านแอบไปนอนหลับนะฮะก็มาขโมยของได้นะครับ
อย่าใช้คำว่าแอบเขาหลับซึ่งหน้า
หลับเลยนะฮะ
หลับเลย
เวลาลูกค้ามาก็ค่อยก็ปล่อยลูกค้าเล่นอะไรไปแล้วเขาก็จะไปนอน แล้วก็เวลากลับก็ปลุกเขา
อยากหยิบของอะไรก็หยิบไปก่อนก็ได้
หยิบได้เลยหยิบได้เลยโอเค
หยิบไปก่อนแล้วค่อยนั่น
ก็ตัวนี้เราก็จะหยิบไปเลยด้วยนะฮะตัวนี้ก็เป็น Gibson
Gibson
เขาเรียกว่าอะไรนะ
มัน Les Paul Special
This was special
ซึ่งเป็น1967
8
67 67
7เหรอ
67 67
โหดูเดี๋ยวผมไปปลดกล้อง
เอ้ายังไม่ได้กดอ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวผมจะไปนี่กล้อง
อ๋อ
<coughs> จะไปซูมกล้องให้
เป็น1967นะครับ
อ๋อราคาขึ้นอย่างเงี้ย
อ่ะ
480,000
เป็น1967นะครับนี่ดูตัวนี้1 1 แล้ว1 1แล้วก็7ตัวเลข1แล้วก็เลข7ตัวที่5เห็นไหม1967นะครับ
วิธีดูใช่ไหม
ราคาขึ้นแน่นอน
ถามว่าทำไมถึงเรียก Les Paul Junior ยุคนั้นมันยังไม่มี SG ยุคนั้นมันยังไม่มีคำว่า SG นะครับ SG มาทีหลังแต่ก็คือมันก็คือส่ง SG นั่นแหละแต่เขาเรียกว่า Les Paul Special ซึ่งพวกเราเคยทำไลฟ์กันครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องที่มาว่า วิวัฒนาการของ Gibson ว่าทำไมยุคนั้นถึงไม่ทำ Les Paul แล้วมันทำทรงนี้แทน ซึ่งเขาก็เรียกว่า Les Paul Special นี่สีเดิมนะครับ
SG มาจากคำว่า Solid Guitar นะ
คืออะไรนะ
Solid Guitar
สกีตาร์ SG
Solid Guitar โอเค
ก็มีร่องรอยบ้างตามอายุ
เขาก็มีแตกรายงานนะครับแตกรายงานสวยสวย ของจริงสวยมากปิกอัพเป็นอะไรนะ
P90 เนี่ย
P90 โอ เค
soft bar
soft bar นะครับก็คือจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวยัง ไม่มีตัวหลัง
soft bar ก็คือสบู่นะ soft แปลว่าสบู่
soft สบู่
สบู่บาร์มันน่าเหมือนสบู่ก้อน
อันนี้ pickguard เดิมเหมือนจะเดิมเดิมทั้งหมด เดิมทั้งหมดครับ dot ก็จะเป็น dot นะครับไม่มันไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรเป็นมุกเป็นแผ่น นะครับ เห็นไหม nut เป็นไนลอน ไนลอน ซึ่งหลายคนยังไม่รู้จักไนลอนเนี่ยมันจะให้ความลื่นนะครับ ไนลอน ถ้าหาซื้อ nut ไม่ได้ก็ไปถอดล้อไอ้กระเป๋าเดินทางที่เป็นไนลอน แล้วมาขัด ตอนนั้นเขายังไม่มีสกรีนนะครับเห็นไหม
ดูข้างหลังหน่อย
serial number อยู่บนหัว
รูปแบบเป็นแบบเป็นแถวเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ติดกันเขาเรียก
เป็นแถวติดกัน
เป็นแถว อันนี้สีเดิม
ไม่ภูเขาเหรอไม่ลายภูเขา
ไม่ใช่
ภูเขานี่ต้องรุ่นสูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไหม
59 59เห็นไหม
โอเคเรียบร้อยแล้ว อ่ะเรามาลอง test เสียงกัน
โอ้ tone wood ออกดีมากเลยอ่ะเป็นต้องพูดคำเนี้ย tone wood ดีมาก
ต้นวูดคืออะไรก่อน
เห็นนะอ๋อไลฟ์อยู่เอาไม่ใช่ถ่ายอยู่ เดี๋ยวค่อยพูด พูดเยอะไม่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวมา
อ่ะ
เดี๋ยว
มา
โอเค
อุ้ย
tone wood เป็นไงบ้าง
ก็คือมันก็ Gibson อะก็คือหน้ากับหลังใช่ไหมมันก็แต่ตัวเนี้ยมันจะพิเศษตรงมันกับ fret แต่ว่าทีนี้เดี๋ยวค่อยไล่ดูกันดูที่เล็บยับหน้าเดียวๆก่อน อ่ะผมลดโทนเอ้ยลด volume ลงมา ทีนี้เดี๋ยวผมเปิด volume สุดแล้วลดโทน ผสม เปิดตัวหน้าตัวหลังเท่ากันอ่ะทีนี้มันจะเป็นกับเฟสละ ทีนี้เรา balance ใหม่ นะ balance ให้ตัวหลังมันน้อยหน่อย เห็นไหมมันจะกลับกันพอสมมติว่าถ้าเกิดว่าตัวหน้าตัวหลังเวลามันเท่ากันมันก็จะกัดคือเวลากลับ
อืม
phase มันเหมือนมันกัดกันถ้าเกิดเวลาเปิดตัวหน้าตัวหลังเท่ากันมันก็จะกัดกันเต็มที่ ต่างคนต่างไม่ยอมกัน
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเกิดเราลดอันใดอันหนึ่งเข้าอะไรอันหนึ่งลงเนี่ยมันก็อีกฝ่ายหนึ่งก็ยอม
ก็ชนะชนะ
ก็จะยอมแต่ว่าก็อาจจะยอมน้อยยอมมากก็แล้วแต่
อ่า อืม
ฉะนั้นก็จะมีผลต่อความตวกตวกตวกตรงนี้
เสียงที่ออกมาก็จะต่างกันเลย
ใช่สมมุติถ้าเกิดว่าโอเคตอนนี้เราเปิดสุดอยู่ ถ้าเกิดเราเปิดน้อยลงมา เปิดสักหรือเปิดสัก8เห็นนะมันก็มีความตะแวกอยู่แต่ว่ามันยอม
ยอมยอม
ฉันยอมเธอละฉันยอมเธอนิดนึง
อืม
ทีนี้ให้ตัวหลังยอมตัวหน้า ฉันรักเธอแล้วฉันจะยอมเธอมาที่6
อืม
ทีนี้ฉันยอมเธอเพราะว่า
อืมเพราะอะไรอ่ะ
เธอ
น่ารัก
เธอน่ารัก
เซ็กซี่จังเลย
ยอมที่ 3โอเคแน่นอนปิดก็คือไม่ดัง
อ่า
มาที่นี้มาให้ปิกอัพหน้ายอมมั่ง
สลับกันบ้างสลับกันบ้าง
สักมั่ง ตอนนี้ฉันยอมเธอบ้าง
เธอขึ้นบ้างฉันนอนล่าง
โอเคฉันมาที่6เอ้ยเต็มก่อนขอฟังแบบเต็มก่อน
อ่าที่อ่า
ทีนี้ มาที่8ยอมปิกอัพหน้ายอมตัวหลัง ถ้าเกิดเราเคยเล่นเพลงเราเคยได้ยินลายนี้ถูกป่ะ
อืมอืม
ไอ้ที่แจ๊กแจ๊กแจ๊กไอ้เนี่ยแหละมันคือเสียงกับเฟด
อ่า
ที่แบบเวลาเล่นพวกแบบพวกเพลงพวกแบบ พวกแบบ
ยังไง
มันมีเพลงอะไรนะไอ้พวกไอ้
เก่าๆเพลงของเลดพอนอะไรเงี้ย
อะไรเนี้ยแล้วพวกแบบไอ้พวกแบบ
นั่นแหละ
อ๋อเสียงโทนนี้ใช่ไหม
มันจะเป็นโทนกับเฟดทีนี้เรามาดูทีนี้ให้ตัวหน้าตะกี้ตัวหน้าไปที่8ตัวหน้ายอมอีกยอมมาที่4 อ่ะทีนี้เปิดแค่หนึ่งเลย มันก็เล่นไม่ได้จริงๆเวลาเป็นพวก
อืมอืม
P90 มันไม่ลด volume เยอะหรอกเพราะว่า gain ไม่ได้เยอะเหมือนพวก hum
อืมอืม มันทำ
เวลาถ้าจุดว่า sweet spot sweet spot เนี่ยก็คือ
สวิสต้องสวิสปอร์ต
sweet spot เนี่ยG spot เนี่ยก็คือ
จิส
ตัวหลังเนี่ยประมาณ 9แล้วก็ตัวหน้าประมาณ7ที่
จี ไอโต้นิ้วเขี่ย ใช้นิ้วเขี่ย
แนวนิ้ว เขี่ย
sweet spot เห็นนะบอกแล้ว sweet spot เห็นไหมล่ะ
อ่า
แล้วพอจะโซโล่ปุ๊บเราก็เบิดตัวหลังขึ้นมาเต็ม
นะ
แล้วกลับมาเล่นคอร์ดก็ลดตัวหลัง เห็นนะวิธีการเล่นจะเป็นไงนะบางเลย แต่ว่ามันจะมีความแบบแควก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 เหมือนโดนัลด์ดักอยู่
อืมอืมอืม
เวลาเราก็มาแล้วก็จะมีอีก trick นึงก็คือ
โทน
ด้วยความสมมติว่าเราไปตัวล่างมาที่9ใช่ไหมตัวหน้ายังคง7เหมือนเดิม balance เวลาเราปรับอะไรอ่ะให้มัน
อืม
balance แบบนี้ นึกออกปะอย่าไปอย่างเงี้ยเท่ากันมันไม่เห็นผล
อย่า ย้ายมันเท่ากันอ่า
มันจะไม่เห็นผลให้มัน balance นี้ใช่ไหมแล้วนี่เราลองลดโทนสมมติผมอยากให้โทนมันเปลี่ยนอ่ะผมลดโทนตัวหน้า มาที่ลดมาครึ่งหนึ่ง นะมันก็จะบางลงเพราะว่า บาลานุภาพของเปียบหน้าก็จะถูกสั่นคลอนลงมา
สั่นคลอน
มันก็จะคุณอาจจะแบบว่า ถ้าเกิดว่าผมจะเล่นเมื่อมองฟ้า รู้สึกว่ามันแควกแควกเกินถูกป่ะ
อืม
มันแควกเกินฉะนั้นเปลี่ยนใหม่เราลดบาลานุภาพของตัวหลังแทนเอาเปิดโทนตัวหน้าไว้
รถตรงไหน เปิดหน้ารถหลัง
แล้วลดหลังแล้วเราลองเหม่อมองฟ้าใหม่
เออ
เห็นนะมันจะเริ่ม
เออเออเออเริ่มมาแล้ว
ลดบาลานุภาพอีกรู้สึกมันแควกเกินไป
เพื่อให้เสียงตัวหน้ามันชัด
เห็นนะเห็นนะ คือกีตาร์พวกนี้มันดีเว้ยเขาดีไซน์มา
ปรับได้เยอะเหมือนกันนะ
ปรับมันปรับได้กว้างมากแต่ปัญหาคือคนเล่นไม่เป็น
อืม ส่วนมากเปิดหมด
มันใช้งานยากมันเปิดหมดคือมันเปิดหมดไม่ได้เลยพวกนี้
เออ เอาล่ะส่วนมากที่เห็นเปิดหมดเลย
พอมันก็เลยกลับ phase ใช่เพราะกับ phase เนี่ยมันทำอะไรได้เยอะมาก
อืมอืม
แต่ว่าปัญหาของกับ phase ก็คือมันก็นั่นแหละมันต้องใช้ยากแล้วก็มันจะมีความจี่มากกว่า
อืมอืม
ถ้าเข้า gain ก็คือถ้าเกิดเล่น gain ถ้าเกิดมีถ้า high gain คือหมดสิทธิ์มึงเปลี่ยนกีตาร์เถอะไม่ได้มันจะอุบาทมาก
อืม อืมอืม
เห็นนะมันสามารถสร้างโทนได้มาเราอาจจะสร้างโทนอีกก็ได้ผมจะลดแหลมอีกลดตัวหน้าหน่อยนึงแล้วก็เพิ่มที่โทนแทน นั่นก็โทนฉะนั้นตู้ที่ต่างกันออกไปแล้วก็ปรับได้มากเลยนะพวกกับ phase นะดี
อืมอืม
ผมก็ชอบกับ phase เหมือนกัน
เฮ้ยแสดงว่าที่แกลิมัวกับเฟด
ใช่มันต้องการโทนแบบนี้แหละใช่ใช่
ใช่ไหม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเรากลับ phase แล้วเราปรับไม่เป็นอ่ะแล้วมันไม่ balance อ่ะถ้าคุณไม่ balance อ่ะมันก็ไม่กลับ phase นะมันไม่มีผล
เอาเหรอ อ๋อโอเค
อ่ะปี 19667ก็ไปซื้อหวยกันได้ใครอยากได้ก็ไปหาเอาเองเพราะเขาไม่ได้ขาย
7 เขาไม่ขายเขาไม่ขาย
ร้านนี้เขาไม่ขายอะไรเลยครับ อยากได้ให้ก็ให้ไม่ซื้อให้ไปซื้อเอง
เก็บ ไม่เพิ่มความแบบอยากได้ไง
ผมอยากได้
แต่ถ้าอยากได้จริงก็ทักมาก่อน
ทักมา
ทักมาได้แต่ไม่ขายไม่ขาย
ถ้า ไม่ขายไม่ขาย
แต่ถ้าอยากได้ก็ทักใหม่
ถ้าไม่ได้
เพราะราคาจะขึ้นมาว่าคุณทักมันเยอะทักน้อย
ทักกี่รอบใช่ใช่ใช่โอเค
ทักมาคุยได้แต่ไม่ขาย
ไม่ขาย
เพราะว่าไม่ขายก็คุยได้นะแต่ไม่ขาย